ข่าวสั้นประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกด่วนผู้สมัครอิสราเอลรู้หรือยังเขาเพิ่มค่าตรวจโรคแล้วนะจะเพิ่มเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ผมแจ้งให้ทราบท่านจะต้องเตรียมเงินมาให้พอด้วยนะ และผู้สมัครงานไปทำงานเกาหลีวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจสถานะการสมัครงานเกาหลีกันแล้วก็วิธีแก้ไขในกรณีที่ท่านลืมรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบจะทำยังไง ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้นะครับได้มีข่าวสารจากในกลุ่ม Lungnoi เอฟ ซี แล้วก็กลุ่มร่วมด้วยช่วยกันที่ผมได้สร้างขึ้น ได้มีประเด็นที่ว่า เจ้าหน้าที่ได้แจ้งว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกท่านจะต้องเสียค่าตรวจโรคเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เสียแค่ สามพันสองร้อยห้าสิบ ก็มาเพิ่มนะครับโดยที่โรงพยาบาลเปาโลท่านจะต้องเสีย สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าท่านไปตรวจที่โรงพยาบาลรามาท่านจะต้องเสีย สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็มีสมาชิกในกลุ่มนะครับแท็กมาที่ Lungnoi ว่า บางทีวันนี้ที่เห็นมาในเรื่องค่าตรวจโรคที่เพิ่ม สงสารบางคนครับบางคนเงินไม่พอต้องโทรหาญาติพี่น้องบางคนก็เตรียมมาพอดีกับค่ารถเขาน่าจะแจ้งล่วงหน้าหน่อยจะได้เตรียมตัวถูก ประเด็นนี้นะครับผมไม่ขอตอบนะครับก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่นะครับว่า ทำไมเขาไม่แจ้ง แต่ผมจะพูดในประเด็นว่าผมเข้าใจในสิ่งที่สมาชิกเนาะถามผม ในส่วนตัวผมถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่ผมจะ เพราะผมเข้าใจผู้สมัครว่าบางทีเงินมีจำกัดขนาดมาตรวจโรคก็หยิบยืมญาติพี่น้องมานะครับ แล้วกรณีที่มันมีค่าอะไรที่มันเพิ่มขึ้นกระทันหันแบบนี้ บางทีก็เป็นเรื่องลำบาก ในการหาเงินนะครับต้องแบกหน้าไปยืมเพิ่มอีก ก็เอาเป็นว่านะครับเจ้าหน้าที่ไม่แจ้งก็ไม่ต้องสนใจครับหากมีข่าวสารติดตามช่อง Lungnoi ไว้นะครับ Lungnoi แจ้งทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับถ้ามีข้อมูลผมแจ้งล่วงหน้าทุกเรื่องอยู่แล้วผมไม่กักนะครับ ก็ฝากไปถึงผู้สมัครคิวรุ่นหลังๆนะครับท่านเตรียมเงินมาให้พร้อมนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เตรียมมาสัก ห้าพัน เลยเพราะเดี๋ยวมันจะมีอีกสองโรงพยาบาลที่จะมาเพิ่มนะครับ ในการตรวจโรคนะครับนอกจากโรงพยาบาลเปาโลและรามาจะมีอีกสองโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันอาจจะไม่เท่ากันอีกเราเตรียมมาเบ็ดเสร็จเลยนะครับว่าค่าตรวจโรค ห้าพัน นะครับถ้าเหลือก็ดีไปนะครับถ้ามันต้องจ่ายเพิ่มเราจะได้ไม่ลำบากมาก แล้วประเด็นทำไมต้องจ่ายเพิ่มนะครับมันเป็นข้อกำหนดจากทางอิสราเอลเนาะให้ตรวจโรคเพิ่ม อันนี้ไปโทษเจ้าหน้าที่ไทยไม่ได้ครับ เป็นข้อกำหนดที่ทางอิสราเอลเขาขอเพิ่มมา และจริงๆขอเพิ่มมาตั้งนานแล้วครับ แต่ว่าทางไทยขอให้ชะลอไว้ก่อน เพราะโรงพยาบาลในเมืองไทยไม่พร้อม แต่ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ ก็เลยต้องตามที่เขากำหนด ข่าวต่อมานะครับ จะเป็นเรื่องของ ข่าวสารจาก เพจ อี พี เอส Thailand นะครับ เป็นเพจที่ เกี่ยวข้องกับการรับสมัครไปทำงานเกาหลี เพจนี้อัพข่าวสาร รัวๆเลยนะครับ แทบชนิดที่ว่าคุณไม่อยากรู้ เขาก็ทำให้รู้นะครับ ประเด็นแรกก็คือเป็นเรื่องของสถานะการสมัครนะ เขาจะบอกว่าคุณสมัครคุณมีข้อสงสัยในเรื่องสถานะ เขาก็จะแจ้งว่าถ้าขึ้นว่าสถานะรอพิจารณา แสดงว่าเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจพิจารณานะครับ การพิจารณาจะอยู่ระหว่าง สามถึงเจ็ด วันนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้สมัคร ถ้าสถานะขึ้นว่ารอแก้ไข นั่นหมายความว่าเราทำอะไรไม่ถูกสักอย่างนะครับ ท่านต้องเข้าไปเช็ค ในระบบว่าท่านทำอะไรผิดเจ้าหน้าที่เขาจะแจ้งให้คุณแก้นะครับ คุณก็ ทำการแก้ไขตามที่ระบบแจ้งนะครับ แต่เมื่อท่านเข้าไปตรวจสถานะแล้วขึ้นว่ารอชำระเงินนะครับ นั่นแสดงว่าเขาอนุมัติแล้ว รอให้คุณไปจ่ายเงินนะครับ คุณก็จ่ายตามที่เขากำหนดนะครับ ต้องชำระภายใน สาม วันนะ ถ้าเลยกำหนด สาม วันแล้ว การสมัครครั้งนั้นถือเป็นโมฆะ ท่านจะสมัครใหม่ไม่ได้เลยนะครับ สถานะสุดท้ายนะครับ จะเป็นสถานะผู้ผ่านการสมัครนะครับ แสดงว่าเราได้ทำการสมัครแล้วนะครับ ท่านจะต้องสามารถพิมพ์บัตรประจำตัวผู้สมัครสอบได้นะครับ อันนี้แล้วในกรณีที่บางคนนะครับ ที่ยังเข้าระบบไม่ได้เลย พอไปกดลงทะเบียนมันก็ขึ้นว่าลงทะเบียนซ้ำนะครับ ให้ท่านนะครับ ตรง username หรือว่าชื่อผู้ใช้ ท่านใส่หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก แล้วในช่องรหัสผ่านท่านก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็กดเข้าสู่ระบบดู ถ้าขึ้นว่ารหัสผ่านไม่ถูกต้อง ท่านโทรไปที่เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า สี่ สาม ห้า แล้วก็ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า สี่ สาม หก นะครับ ในวันและเวลาราชการนะครับ ให้เจ้าหน้าที่เขารีเซ็ตรหัสให้ เขาก็จะถามข้อมูลส่วนตัวคุณนิดหน่อยแหละ หากโทรไปแล้วสายไม่ว่างนะครับ ถ้ามีคนโทรไปเยอะให้ท่านโทรไปที่สำนักงานจังหวัดในแต่ละจังหวัดก็ได้นะครับ ให้เจ้าหน้าที่สำนักงานจังหวัดเป็นผู้ทำการรีเซ็ตรหัสให้นะครับ หากท่านใส่หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ทั้งสองช่องแล้วเข้าสู่ระบบไปได้ ท่านก็ไปสมัครได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา หากใครยังไม่เข้าใจไปดูคลิปนี้ได้นะ ผมสอนสมัครงานเกาหลีแบบละเอียดไว้ให้นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้เพื่อจะไปรับชมคลิปได้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้สมัครงานทั้งเกาหลีและก็ผู้สมัครงานอิสราเอล หากท่านมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะ หากผมว่างเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้นะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีครับ